ดราม่าต่อไปนี้คือดราม่ากุ้งกินโชว์เรียกความเชื่อมั่น
ได้ผลไหม
สุดท้ายจะได้ผลหรือไม่สุดแต่ใจครับ
อืม
เริ่มจากเริ่มจากเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรมวสาธารณสุข
อืม ค่ะ
วันอาทิตย์ ไปที่มหาชัย
ไปมหาชัยเลย
ไปที่ ท่าเรือมหาชัย
ค่ะ
ไปโชว์อะไรบ้างครับไปดูคลิปไปดูคลิป
ไปดูไหม
โชว์โชว์อะไรอ่ะไปดูไปดู
อ่ะไปดู
อ่ะไปดูเห็นไหม
อืม นี่ โชว์ผัดข้าวผัดเขาเรียกว่าข้าวผัดเสี่ยหนู อืม
ข้าวผัดอนุทิน
เขาเรียกข้าวผัดอนุทินข้าวผัดหมอหนู เออเขาบอกข้าวผัดหมอหนู
อ่ะข้าวผัดหมาหนู
เขาเรียกข้าวผัดหมอหนูกัน เอาเอา
เอาเอาเอามีคนบอกบทอีก
อ่าได้ไงไม่เคยเฮ้ยแต่ปกติเสี่ยหนูเขาก็ทำอาหารทานนะเนี่ย
เอาเอาเอา
อืม
ที่เห็น เชฟที่เห็นในคลิปเนี่ยนะครับก็คือ
เชฟหมอหนู
หมอหนู
เชฟหมอหนู
ผัดข้าวผัดแล้วก็ทำต้มยำกุ้ง
อืม
ขณะเดียวกันต้องไปดู
โชว์กินด้วยนะไม่ได้ทำเฉย
ต้องไปดูอีกคลิปหนึ่งนะโชว์กินด้วย
ๆ เออ มันต้องเห็นชัดๆต้องกินจริงๆ ไม่ใช่ทำโชว์
โชว์ทำโชว์ทำไม่พอต้องโชว์กินจึงจะเรียกความเชื่อมั่น
ใช่ไฮไลท์อยู่ที่โชว์กิน อืม
อาไปดูฮะโชว์กิน
นี่มหาชัยด้วยนะ
มหาชัย
แต่กุ้งจากไหนเนี่ย
ของเราเนี่ยสะอาดสดและก็ปลอดภัยจากเชื้อโควิด
อ่ากุ้งมหาชัยครับ
อันนี้กินละ
อ่าหนึ่ง
อ่ะกินกันทุกคนเลยค่ะ
สอง
ทั้งคณะค่ะ
หลบหลบกันนิดนึงพี่พี่สื่อมวลชนถ่ายเลย โอ
นี่
เค
นี่
แหมลูกเล่นเยอะเอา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 
ลีลาลีลาเยอะอ่ะกินอีกตัวนึงกินตัวนึง
เอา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 ตามสมควรสรุปก็คือหมอหนู ไปท่าเรือมหาชัยไปกินกุ้งโชว์กุ้งมหาชัยจะทำสุกปลอดภัย
อืมบอกว่ากุ้งกินได้
แล้วนะคะเป็นท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะท่านอนุทินค่ะ
อ่ะ คราวนี้จากรองรองหนูคราวนี้ไปที่รัฐมนตรีแฮงก์ก็แล้วกัน
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ไปนครปฐมค่ะ
คุณอนุชา นาคาสัย
ใช่ค่ะ
เมื่อวันเสาร์สิเมื่อวันเสาร์
วันเสาร์วันเสาร์
ไปที่ร้านอาหารที่ชื่อว่า
ร่มไม้ริมนาอยู่ที่สามพรานนครปฐมนี่เองค่ะ อืม
ไปโชว์อะไรเริ่มจากคลิปโชว์ก่อนโชว์
อ่ะไปดูเลยค่ะ
โชว์ย่างกุ้ง
อืม นี่เลยบนโต๊ะนะมีปลาหมึก มีกุ้ง มีกุ้ง โชว์แต่อาหาร เออ โชว์กิน โชว์กินไม่โชว์ทำ
โอ้ยมีมีจริงๆเนี่ยเรามีคลิปย่างกุ้งกับย่างปลาหมึก
เอามีทำด้วยเหรอ อ่ะมีตอนย่างกุ้ง อ่ะใช่ใช่
อ่าแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่คราวนี้ไปดู
อ่ะถวายเพลก่อนค่ะ เพราะต้องถวายเพล
เอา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 ไปกันใหญ่แล้วเอาเอาเอาไปดูอนุชากินกุ้งโชว์เลยแล้วกันแล้วก็สปีกอะไรก็เชิญเลยฮะเอาเอาเอา
นี่ให้พระกินกุ้งด้วยนะ
เอา เอาฟังเลยฮะ
ต้มยำ
ต้มยำกุ้งครับเมนูต้มยำกุ้งครับเชิญครับ แซ่บมาก อร่อยมาก เดี๋ยวเชิญนะทานด้วยกันนะครับ คำเดียวตัวเดียวหมดเลย อร่อยมากครับ รสชาติดีมากๆครับ
สังเกตไหมครับคุณผู้ชมเสียดายคุณผู้ฟังไม่เห็นภาพคุณผู้ชมสังเกตไหมครับ
อืมมีกุ้ง
ท่าน รัฐมนตรีอนุชาท่านก็ ก็ก็สุดยอดนะท่านกินกุ้งโชว์และท่านยืนยันว่าเป็นกุ้งมหาชัยทำสุกแล้วกินได้ไม่อันตรายขณะเดียวกันดูที่มือของของท่านรัฐมนตรีแฮงค์สิครับ
นี่แกะกุ้งนะ กำลังแกะกุ้งละ
ท่านรัฐมนตรีแฮงค์เนี่ยขณะที่กินข้าวกินต้มยำเอาช้อนตักเข้าปากท่านใส่ถุงมือ
นี่ไงเขาเตรียมแกะกุ้ง
ไม่ใช่ใส่ถุงมือคลิปคลิปก่อนหน้า
ใช่ ใช่แล้วเสร็จแล้วเขาก็มาหยิบกุ้งใช่
คลิปก่อนหน้าคลิปก่อนหน้าทุกคนเนี่ยใส่ถุงมือหมด
ใส่ถุงมือหมดอืม
ทุกคนเนี่ยใส่ถุงมือหมด
อืม
ทุกคนเนี่ยใส่ถุงมือหมดก็เท่ดีเหมือนกันนะ
อืม นี่ไง ตอนนี้โชว์แกะกุ้งละ อืม
อ่ะ เอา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  เอาเอาเลยดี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 ใส่ถุงมือดีละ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 
เขาจะโชว์แกะกุ้งไงอืม
โอเค เชื่อมันยัง
อืม
อ่ะนอกเหนือจากรองนายกอนุทินรัฐมนตรีอนุชาคราวนี้ไปที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร
สุพรรณนะ เออ เขาไปโชว์กินกุ้งที่สุพรรณ รัฐมนตรีประภัตรโพธสุธนค่ะ
ทีนี้ทีนี้คืออย่างนี้
อืม
ผมก็เพิ่งรู้นะว่าสุพรรณมีการเลี้ยงกุ้งเยอะมาก
เยอะ
จังหวัดสุพรรณมีบ่อกุ้งเยอะจริง
ร้านดังก็อร่อยด้วย อืม
ๆกุ้งจากบ่อเลี้ยงแถวๆสุพรรณมันเป็นสินค้าหลักอีกตัวหนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรี
ใช่ค่ะ เขามีร้านดังของเขาด้วยอืม
เมื่อคนตื่นกุ้งคนไม่กินกุ้ง
ขายไม่ได้เด
บ่อกุ้งสุพรรณก็เดือดร้อน
แน่นอน
ดังนั้นดังนั้นท่านรัฐมนตรีสุพรรณ
น้ำตีประพัฒน์
<laughs> ท่านรัฐมนตรีประพัฒน์ท่านก็ต้องออกมาโชว์อะไรบางอย่างเพื่อเรียกความเชื่อมั่นแต่คราวนี้ท่านเรียกความเชื่อมั่นเฉพาะกุ้งจากบ่อเลี้ยงสุพรรณนะ
ใช่ค่ะเอ้า
ไม่เกี่ยวกับกุ้งมหาชัยนะ
ก็ท่านบอกว่าเกษตรกรบอกกุ้งที่สุพรรณมันขายไม่ได้
อ่ะไปดูภาพ
อ่ะ ไปดูนิดนึงนะคะกุ้งสุพรรณ
อ่ะไปดูภาพ อ่ะไปดูภาพ
นี่
เห็นไหม กุ้งย่างเนี่ยเห็นไหมกุ้งเผา
เออ บอกกุ้งสุพรรณกินได้แน่นอน น้ำตีประพัฒน์บอก
เอ่อ เอ่อเอ่อเขาเรียกว่าถาดใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นถาดใหญ่ๆนิดนึงกล่องอะใส่มาในกล่องอะ
กล่องหนึ่ง กล่องหนึ่งกล่องหนึ่งเป็นกุ้งเผาอีกกล่องหนึ่งเป็นปูนึ่ง
กล่องนึงเป็นปูนึ่ง อืม
แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเต็มเลยอ่ะโอเคผมไม่ทราบว่าไปกินที่ร้านไหนนะเอาเป็นว่า
อืม ค่ะ
ตามภาพแบบจังหวัดสุพรรณแน่ๆ
ใช่ค่ะ
และไอ้กุ้งเผาที่อยู่ตรงหน้ารัฐมนตรีสุพัฒน์น่ะประพัฒน์ก็มาจากบ่อเลี้ยงสุพรรณแต่ประธานโทษถ้ามีโอกาสได้ถามท่านรัฐมนตรีประพัฒน์
บ่อสุพรรณ
จะถามสองคำถาม
ว่า
ท่านท่านประพัฒน์ ไอ้กุ้งที่กินน่ะที่บอกว่ามาจากบ่อเลี้ยงจังหวัดสุพรรณน่ะ มันเป็นกุ้งอะไร
อืม ทำไมมีนัยยะอะไรอ่ะ
ถ้าตอบว่ากุ้งกุลาดำ
อืม ไม่ใช่นะตามรูป อืม
ใช่
<laughs> อืม
ถ้าถ้าตอบว่า กุ้งจากบ่อเลี้ยงสุพรรณน่ะมันเป็นกุ้งกุลาดำคำถามต่อเนื่องกันคำถามที่สองถามแค่สองคำถามเอ๊ะท่านรัฐมนตรีช่วยเกษตรครับทราบไหมครับว่าไอ้ไอ้กุ้งกุลาเนี่ยมันเป็นกุ้งน้ำเค็ม
เออ อืม
มันเลี้ยงในบ่อที่จะต้องเติมความเค็มลงไปด้วย
อืม
น้ำจืดเลี้ยงไม่ได้น้ำจืดต้องกุ้งก้ามกราม
เท่านั้นใช่
ถ้าถ้าถ้ากุ้งกุลามันต้อง
เลี้ยงในน้ำเค็ม
ต้อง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 
ก็เติมความเค็มในน้ำที่เลี้ยงอ่ะ
ก็ต้องต้องเอาต้องเอาทะเลเอาเกลือหรือไม่ก็เอาน้ำทะเล
เอาน้ำทะเลมาไว้บน
ใส่บ่อ
บ่อ
ใส่บ่อ
ที่มันเคยมีปัญหาหลายพื้นที่นั่นแหละอืม
ทีนี้ทีนี้ ถ้าบอกว่ามันเป็นกุ้งกุลาและถ้ามันต้องเลี้ยงในบ่อที่มีความเค็มอย่างน้อยก็ระดับหนึ่ง มันก็มีคำถามต่อไปว่าเอ๊ะมติครม.เอ๊ะกฎหมายของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไอ้เรื่อง ห้ามกุ้งน้ำเค็มในเขตน้ำจืดอ่ะมันยังอยู่หรือเปล่า
น่าจะยังอยู่นะเพราะมันเคยมีปัญหา
มติครม. ห้ามเลี้ยงกุ้งน้ำเค็มในในเขตน้ำจืดอ่ะยังอยู่หรือเปล่า
แต่ตามรูปมันไม่ใช่ อืม
เอาไม่ไม่ใช่กุ้งกุลา
ไม่ใช่ตามรูปไม่ใช่เลย
ไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs> ตามรูปไม่ใช่กุ้งกุลาค่ะถ้าดูจากรูป
แล้วเป็นกุ้งอะไร
อืม เหมือนกุ้งเลี้ยงอ่ะ กุ้งกุ้งแม่น้ำอ่ะ เหมือนกุ้งเลี้ยงที่ตัวไม่ใหญ่อ่ะ อืม อืม
ไอ้นั่นมันกุ้งก้ามกราม
อืม
โอเค
แต่ไม่ใช่กุ้งกุลาดูตามรูปอืม
อ่ะก็จุดธูปก็แล้วกัน
อืม
ท่านรัฐมนตรีขอให้เป็นกุ้งก้ามกรามแล้วกันเป็นกุ้งน้ำจืดมันจะได้จบจบ
อืม ใช่ นี่ดูรูป อืม
ใช่ป่ะ
ค่ะ อ่ะ กุ้งกินได้ถ้าทำให้สุกแต่ปัญหาคือ
อ่ะโอเคกินได้กินได้ทำให้สุก
ไอ้แพ็กเกจภาชนะที่มาเนี่ยดูแลให้ปลอดภัยก่อนนะ
นี่นะนี่นะ
เพราะกลัวติดภาชนะไม่ได้กลัวติดกุ้งค่ะ
ที่เมืองจีนเนี่ยที่เขาเจอเชื้อโควิดเขาไม่ได้เจอในตัวอาหารทะเลแช่แข็งนะ
อืม
เขาเจอในแพคเกจจิ้งในบรรจุภัณฑ์
นั่นแหละ
เช่นรังบรรจุปลา
กล่องเกิง
กล่องบรรจุกุ้ง
อืม
ดังนี้เป็นต้นเขาตรวจเชื้อดังนั้นเขา
กระบวนการ
reject เลย ดังนั้น
เขาไม่ดูข้างในด้วย อืม
ระวังเงินแง่ๆแหละก็ถ้าบรรจุภัณฑ์มันปนเปื้อน เวลาคุณเอาเอาเอาอาหารทะเลออกออกจากบรรจุภัณฑ์มันก็มีโอกาสใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่ นั่นแหละ
นะนะ
หลายครั้งเขากลัวเรื่องบรรจุภัณฑ์มากกว่า
นะนะประมาณนั้นก็แล้วกันเนี่ยนะครับ
อืม ตัวกุ้งไม่ได้ติดเชื้ออืม
นะโอเค
อ่ะ
สรุป
กุ้งกินได้นะ ถ้าสุก
น้ำน้ำตีสุพรรณก็ช่วยๆบ่อเลี้ยงกุ้งสุพรรณ
ไม่งั้นแย่เหมือนกันนะ
อ่ะ ไม่แค่นั้นนะ คณะหนึ่งในคณะกรรมการนโยบายการประมงแห่งชาติก็ก็ตามกระแส
เอาด้วยนะ
ก็ตามกระแสกับเขาด้วยนะ
สักหน่อยไหมจัดมาสักหน่อยนะ
นี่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 
มีคนส่งมาให้เนี่ยจัดสักหน่อยไหมคนนี้คุ้นมาก
นี่นี่นี่ นี่นี่
อร่อยไหมเนี่ย
อาทิตย์ที่แล้ว
อืม
อาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้วมีการแต่งตั้งคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการนโยบายการประมงแห่งชาติ
อืม
คณะกรรมการชุดนี้ประธานก็คือลุงป้อม
ค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
โครงสร้างกรรมการจะประกอบด้วยกรรมการโดยตำแหน่งและกรรมการผู้ทรง
ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วมีการเซ็นคำสั่งแต่งตั้งกรรมการผู้ทรง
อืม
ตั้งครบถ้วนเลยเมื่อครบถ้วนทั้งกรรมการผู้ทรงกรรมการโดยตำแหน่งก็แปลว่าคณะกรรมการการประมงนโยบายการประมงแห่งชาติก็ควรจะทำหน้าที่ได้แล้วใช่ไหมครับมีอำนาจตามกฎหมายแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมเออ จะเรียกประชุมวันไหนครับอยากรู้จัง
เดี๋ยวช่วงนี้มันยุ่งๆหลายเรื่อง
ยุ่งอะไร
อ่าเดี๋ยวเขาประชุมเมื่อไหร่ก็บอกมาเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถามให้เดี๋ยวถามให้
ชะตากรรมของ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 ชาวประมงของบ่อกุ้งเนี่ยมันรอได้เหรอมันรอได้เหรอ
ไม่ไหวละ <laughs> มันไม่ไหวละ อืม
เอากันนี้ก็แล้วกันหนึ่ง
อย่ารอหกมกราเลยนะ
หนึ่งในหนึ่งในคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของคณะกรรมการการ ประมงแห่งชาติอะไรเนี่ยก็คือดรธนพรศรียากูล
ใช่
เมื่อวานดรธนพรศรียากูลก็ก็ก็ตามแห่เขาด้วยนะ
ไปโชว์กินอะไรเนี่ยข้าวต้มกุ้งเหรอ
อ่ะไปดูไปดูไปดู
อ่ะดูซิ
อืม ข้าวต้มกุ้งครับ อร่อยมาก อาหารทะเลปรุงสุก รับประทานได้ ปลอดจากโควิด ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ
นี่ present แทนรัฐบาล ชัดเจนสั้นๆกระชับข้าวต้มกุ้งกินได้แต่ไม่รู้กุ้งจากไหนนะ
แซวดรธนพร แซวดรธนพรสักคำได้ไหมฮะ
ว่า
ท่านกรรมการนโยบายการประมงแห่งชาติครับ ผมไม่เอาคลิปกินกุ้งไม่ตายไม่เอา
อืม
คลิปกินกุ้งไม่ตายไม่เอา
แต่ช่วยชีวิตคนทำมาหาเลี้ยงกุ้งก่อน
แต่แต่สิ่งที่อยากได้สิ่งที่อยากเห็นก็คือ รีบเรียกประชุมฉุกเฉินคณะกรรมการ นโยบายการประมงแห่งชาติสักทีเถอะครับ ไม่ต้องรอหกมกราได้ไหมครับ
มันช้าไป
ชะตากรรมของชาวประมงของเรือประมงของธุรกิจประมงทั้งวงจรบ่อกุ้งบ่อเกิ้ง
มันจะตายก่อนปีใหม่
เขารอกันไม่ได้จะช่วยเหลือจะเยียวยาเขาอย่างไร
อืม
ผู้คนในวงจรธุรกิจนี้ยาวมากนะ
ใช่ ให้เป็นของขวัญปีใหม่หน่อยไหมเรียกประชุมด่วนก็เป็นของขวัญให้เขาได้แล้วล่ะอืม
ใช่ทำไมต้องรอหลังปีใหม่
อืม
ถูกไหม
ค่ะ อ่ะ ฝากไปละกันดรธนพรศรียากุลอยู่ในชุดนี้ด้วย
นะนะ เอ๊ะ อาจจะฝากดรธนพรหรือจะฝากลุงป้อมอ่ะ
ก็ฝากดรธนพรไปสิเขาอยู่ชุดเดียวกัน
อ่ะก็ฝากกันดรธนพรไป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 กราบเรียนลุงป้อมด้วยความเคารพและห่วงใยนิดนึง
ใช่ว่าจะประชุมเมื่อไหร่เขาเขาทวงมาแล้วว่าช่วยประชุมก่อนปีใหม่ได้ไหม จะตายกันอยู่แล้ว เดี๋ยวปีใหม่จะจะตายก่อน
ใช่ใช่ และขอวาระเดียวก่อนได้ไหมฉุกเฉินเลย
ฉลองปีใหม่ คือ
จะปรับผู้สถานการณ์ของธุรกิจประมงกันอย่างไร
อืม
มันไม่ใช่เรื่องของคนรวยไม่ใช่เรื่องของโรงงานใหญ่ๆนะ
ไม่ใช่
มันเริ่มมาตั้งแต่แม้กระทั่งเรือประมงพื้นบ้าน
เกษตรกร อืม
เรือประมงพื้นบ้านคนคลาดหอยตามชายฝั่งเขาก็เดือดร้อนนะ
ค่ะ ใช่ทั้งระบบอะ
เพราะทั้งระบบตอนนี้คนไม่กินอาหารทะเล
อืม และที่บอกว่าตลาดกุ้งจะกลับมาเปิดหลังปีใหม่นี่น่าเป็นห่วงนะ ว่าเปิดแล้วจะมีแต่คนขายไม่มีคนซื้อเหมือนกันนะ
ผมก็นึกไม่ออกจริงๆนะ
อืม ค่ะ น่าเป็นห่วง คือไม่ใช่อะไรมันสถานการณ์แบบนี้มันทำให้คนยังหวั่นเกรงไง อืม